สวัสดีครับ สวัสดีครับ เช้าวันแรกที่อยู่บ้านเนาะกำลังออกไปข้างนอกครับ ผมไปซื้ออุปกรณ์ ไฟฟ้าครับผมมาทำไฟฟ้าให้บ้านข้างๆครับ ก็น่าจะไปโน่นนะครับ บัวหลวงอะไรนะ บางหลวงครับ ไปกับเด็ก เด็กตามไปด้วยวันนี้ เด็กจะไปซื้อครุย มีหรือเปล่าไม่รู้
ไม่มีดูดูก่อนไหม
ตรงไหน
ดูก่อน
พวกอีกก็มีมั้ง ชุดนักเรียนเดี๋ยวไปโน่นแหละเดี๋ยวค่อยกลับมาพวกแต่อีก ก็
เผื่อเจออะไรที่อยาก
เดินทางฮะ
เผื่อเจออะไรที่อยากได้บอกคุณ
อยากได้เป่าขลุ่ยเสือเลยเรียนขลุ่ยเป่าขลุ่ยเป่า
ไม่ได้เรียนก็เอามาเป่าเล่น
ไม่ได้เรียนป่วยทำไมอ๋อไปเอามาทำไมถ้าไม่ได้เรียน
เอามาเป่า
ขึ้นมใช่เหรอเรียนเป่าขลุ่ยมหนึ่งมสอง
ไม่มี ไม่มีครูไอ้นั่นไม่มีครู
ก็เลิกสอนแล้วไงกระบี่กระบองก็เลิกสอนแล้วเหรอ
ก็สอนนานแล้ว
เหรอ ถึงว่าไม่จำเป็นกระบี่กระบอง เดินทางครับ ก็น่าจะได้พักผ่อนอยู่บ้านสักวันสองวันสามวันนี่แหละครับผมก็คงจะได้ไปที่วังน้อยแล้วเนาะ ดูท่ารอดูพี่ทัศน์โทรมาก่อนครับว่ายังไงวันนี้พี่ทัศน์เพิ่งจะเข้าไปดูหน้างานไปเตรียมงานเตรียมอะไรไว้เนาะ ก็พอดีพวกพี่วิทย์ก็น่าจะได้กลับมา เอ่อน่าจะ เอ่อกี่วันนะ วันนี้ก็คงไม่ได้กลับครับตอนเย็นเพราะว่าเมื่อวานในตอนเย็น แบ็คโฮตัวหนึ่งพัง ก็เหลือตัวเดียวครับไม่รู้ทำยังไงแบ็คโฮพัง ก็คงต้องอยู่ต่ออยู่ช่วยกันจนเสร็จแหละอีกสามสี่วันนะมั้งดูท่าแล้วค่าแบ็คโฮตัวเดียวครับ ทั้งจอดทั้งตอก เหลืออยู่ประมาณกิโลหน่อยๆ จากบ้านครับไป ทำงานสิบกว่าวันกลับมา เมื่อเช้าก็ถอนหญ้าผักออกไม่เสร็จดีด้วย ไปตำบลบางหลวงครับอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับก็ห่างจากบ้านไปประมาณสิบกว่ากิโลครับ เป็นรอยต่อกันครับไปที่ ไปซื้อของที่ห้างมิสเตอร์ ดี วาย ดี ไอ วาย ไม่รู้อยู่ตรงไหน บอกอยู่ข้างหน้า โค้งตัวเอสยาวเลย แทบจะเป็นวงกลม ข้าวก็เริ่มโตแล้วครับ เริ่มเขียวแล้ว บางนาก็ข้าวดีดขึ้นก่อนแล้ว เต็มเลย ข้าวเริ่มออกรวงแล้ว ตอนนี้ก็ครึ้มๆครับ ฝุ่น แต่ก็ร้อนครับ แต่ ร้อนไม่เท่ากับเมืองกาญ เมืองกาญนี่สุดยอดความร้อนเลย แต่ก็ไม่แน่ครับตรงนี้ดู ว่าช่วงบ่ายๆจะ
ร้อนมาก
เดี๋ยวเช็คอุณหภูมิว่าจะเท่ากันกับเมืองกาญไหม เมืองกาญนี่อยู่ที่ประมาณสี่สิบสองครับ ทำงาน
สี่สิบประมาณสี่สิบ
ทำงานตากแดดอยู่ แล้วก็อุณหภูมิอยู่ที่สี่สิบสององศา น้ำไม่ได้ขาดเลยครับตอนที่ทำงาน ถ้าบางทีเหนื่อยก็เข้าร่มเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ หน้านี้ข้าวดีดเพียบเลย อาโบะ อ่า ดีครับ ไปเลย ก็ถ่ายให้ดูข้างถนนนะครับ ไปเรื่อยๆเนาะ คลิป ในการเดินทาง ถนนเส้นนี้ก็คือเส้นที่มาจากอำเภอบางเลนเนาะ มา ตำบลบางหลวงมา เอ่อ แยก บางสามครับ จากบางเลนไป เอ่อ บางปะมาครับ ถนนเส้นนี้ ยาวเลยครับ ก็จะเป็นสองเลนเนาะ ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ขรุขระ ไม่ใช่ขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อรถ เอ่อ บรรทุกวิ่งเยอะ แล้วก็ดินเหมือนไม่แน่นครับ แต่ก็พอไปได้ แซงลำบากครับ รถบรรทุกเยอะ แล้วก็โค้งเยอะด้วย ตลาดน้ำบางหลวงรอสสองร้อยยี่สิบสอง โอ้ย ร้อยยี่สิบสอง ทำถนนเสร็จกันหรือยัง สองฝั่งข้างทางครับฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นสวนมะระ สวนมะระ ก็ บ่อกุ้งบ่อปลาครับปลูกผักนงคะน้าเนาะมีนาด้วยแถบนึงแต่ฝั่งขวามือ ยังเป็นป่าสแกอยู่เลย ฝั่งซ้ายมือนี่จะติดแม่น้ำท่าจีนครับผมวิ่งลงไปเรื่อยๆก็ถึงแม่น้ำท่าจีน อ้ายก่อสร้างยังไม่เสร็จเลย ถึงแล้วครับตำบลบางหลวง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม มันอยู่ตรงไหนหนู ไม่รู้ หลับซะแล้ว ขึ้นรถได้ได้หลับเลย
อะไรนะ
มันอยู่ตรงไหน
ข้างตลาด
ฮะ
ข้างตลาด
ข้างตลาดตรงไหนตลาดนี้เหรอ
ใช่ก็อันนั้นค่ะ ราคา
นี่ป่ะ เออ ป้าไปสังเกตมา ถึงแล้วครับมามิสเตอร์ ดี ไอ วาย ข้างโลตัสข้างตลาด โอ้ยแล้วจะเข้ายังไงแล้วนี่ จอดข้างหลังเหรอ เลี้ยวเข้าไหม
ข้างหลังมีที่จอดรถอยู่ เข้าทางนี้ก็ได้แล้วก็ไปวนออกข้างๆไว้หน่อย ข้างร้านเดียวอะมันมีช่องอยู่
ไม่เห็นว่าน่าจะเข้าตรงนั้นแต่ตรงนี้เข้าได้ไหม
เข้าได้ตรงนี้ก็ตลาด
ไม่ได้หรอก คนน่ะเข้าได้แต่รถเข้าไม่ได้ ดูก่อนสิ พอได้นี่ว่ารถออกมา เอาได้แล้วแต่ว่าจะเดินทางหน้าได้ไหม
แต่วนออกช่องนึง
อยู่ดีหน้ากับใคร
ตอนนั้นไปงานศพกับพวกตลก เขาก็แบบ
โอเคถึงแล้วครับหลังคาเหลืองๆนนมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ครับมา ดี ไอ วาย ก็ ไม่ได้อะไรมากครับ มาซื้อไขควงเล็กแล้วก็หลอดไฟสามหลอดเนาะ เพราะถ้าไปซื้อร้านทั่วไปแพงมาก มานี่ก็ ราคาก็อันนี้อยู่ครับแต่ ก็พอได้ วางกล้องก่อน ไหนเอาไขควงไว้พ่อดูหน่อยดิ ร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาท จะเอามาซ่อมขาตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องหักก็เลยต้องใช้ ตัวนี้ ไม่มีไขควงเล็กมีไขควงเล็กอีกตัวหนึ่งชุดละห้าสิบห้าบาทไม่น่าจะทนเลยเอาเผื่อได้ใช้งานครับ ซื้อมาแล้วก็ทดลองใช้เลยครับ จะได้ไหมเนาะ คือขาตั้งกล้องหักอันหนึ่งก็เลย จำเป็นต้องซื้อมาหมุนออกเนาะ ซ่อม ก็ซ่อมกันเลย แยกชิ้นส่วนไปเลย ปึ๊บยังไม่ออก เอ้ยไม่ออกทำไงนะ ขึ้นไปก็กิน นะครับเดี๋ยวก็ <laughs> เดี๋ยวขอซ่อมกล้องก่อนครับหนึ่งขาตั้งกล้องก่อนเนาะ นั่งในรถเนี่ยครับข้างนอกมันร้อนมากเลยวันนี้ นี่ครับประกอบเสร็จแล้ว ก็ขายังหักอยู่ก็คงจะพอใช้ได้เนาะ ตั้งได้อยู่นิดนึงเนาะ เดินทางกลับกันครับ ไขควงวัดไฟไม่รู้ใช้ยังไง อืม ไปครับเดินทางกลับกัน วิ่งอ้อมออกด้านหลังเนาะก็ยังเป็นไอ้นี่ครับอย่างหน้าเขาทำถนน ไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่า ว่า ออกไม่ได้จ้ะ ต้องไปออกที่เดิม ครับออกที่เดิมออกที่เดิมออกที่เดิม ครับตรงนี้ก็คือแยกบางสามเนาะ แยกบางสามครับตรงไปก็คือ บางไม่ไม้แล้วก็ อะไรนะบางปะมาครับ ซ้ายมือก็คือเข้า อำเภอบางเลนตลาดบางลี่ครับซ้าย ขวามือไป ลาดบัวหลวงครับไปวัดไผ่ลงวัวลาดบัวหลวงด้านหลังก็คือไปบางหลวงอำเภอบางเลนครับ เราก็จะตรงไปว้าวรถแก๊ง สองสามคัน แป๊บเดียวสิบโมงครึ่งแล้วครับแป๊บเดียวสิบโมงครึ่งแล้วเมื่อกี้แวะเอ่อ อะไรนะ แวะกดน้ำครับพอดีน้ำที่บ้านหมดแวะกดน้ำได้สิบสองแกลลอน ก็ไปซื้อข้าวไก่ด้วยครับ กดตังค์เสร็จก็ไปซื้อข้าวไก่วิ่งวนอยู่นี่แหละครับแล้วมากดน้ำแล้วก็เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วครับเดี๋ยว ว่าเที่ยงจะไปทำไฟให้เขาหน่อยไฟสามหลอด ซื้อหลอดไฟมาให้แล้วนะ ไม่รู้มีอุปกรณ์ครบหรือเปล่ายังไม่ได้เช็คอะไรเลยเมื่อเช้าออกมาก็ออกมาเลยลืมครับลืมเช็คทุกอย่าง ไม่รู้สวิตช์ปลั๊กมีหรือเปล่าน่าจะเหลืออยู่มั้ง บรรยากาศธรรมชาติแปลกตาครับ เออไม่แปลกตาคือแปลกแตกต่างกันกับเมืองกาญเนาะเมืองกาญจะเป็นป่าเป็นเขา แต่นี้จะเป็นท้องทุ่งครับผมที่ลุ่มลาดหลุมเนาะ เลี้ยวแล้วครับเลี้ยวเข้าแล้วบ้านใหม่หมู่ที่สอง ข้างทางก็จะเป็น นาข้าว ครับกลับมาจากซื้อของก็มาทำไฟเนาะก็เพิ่งจะเสร็จครับผม สามจุดครับผมหลอดข้างนอกหลอดหนึ่งเนาะ สามสี่จุดครับผมข้างในสองหลอดครับแล้วก็ปลั๊ก แล้วก็ปลั๊กใหม่เนาะ แล้วก็ย้ายสายครับ ย้ายสายไฟให้ขึ้นมาใหม่ให้แล้วก็ข้างในนั่นครับอีกจุดหนึ่ง ก็นี่ครับบรรยากาศโอ้โหร้อนมากเลยวันนี้ขนาดอยู่ในร่มนะที่ไหนตอนเย็นมาตรงนี้มันร่มเนาะก็มีลมหน่อย เดี๋ยวเย็นกลับไปเย็นๆสักหน่อยจะไปถอนหญ้าออกจากผักเนาะ ผักก็อยู่โน่นบ้านอยู่โน่นครับ รถก็จอดอยู่ตรงโน้นเนาะ บ้านญาติๆข้างๆนี่แหละครับมาทำให้เขา เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำให้น้องมันด้วยหลังนั้นย้ายสายเมน จะทำให้วันนี้อู้แดดร้อน เลยไม่ทำ แล้วก็เย็นแล้วครับเดี๋ยวหน่อยหน่อยไปตลาดครับผมไปซื้อกับข้าวกับข้าวในตู้จะหมดแล้วผักก็หมดแล้วครับ น้องปลา น้ำลดเยอะเลยครับปีนี้จะแห้งแล้วครับพื้นน้ำ เว้นใต้ถุนบ้านก็เหลือประมาณสัก ยี่สิบสามสิบไม่ถึงสามสิบเซนครับ ถ้าแห้งก็โอเคเลยครับ อยากให้มันแห้งๆเลยอยากให้ปีนี้ไม่ให้น้ำท่วมด้วย ก็ฮะ ก็อยู่บ้านก็ทำก็ก็แก๊กไปครับงานก็อยู่พี่ทัศน์โทรมาบอกว่าประมาณวัน วันจันทร์เนาะวันจันทร์พร้อมลุย ก็โอเคครับเดี๋ยวถือว่าพักผ่อนแล้วก็ จะได้เคลียร์อุปกรณ์เคลียร์ของข้างล่างยังไม่ได้เคลียร์นะครับทิ้งไว้เลยนี่ก็ วันนี้ไปซื้อของมาก็ขาดเลย <laughs> วิ่ง อยู่ใกล้ๆก็ขับมอเตอร์ไซค์ขี้เกียจเดินครับห้ารอบหกรอบครับหยิบนั่นหยิบนี่เนาะอยู่ใกล้บ้านก็ดีหน่อยนึงครับผม ก็ นี่แหละครับ ดีกว่าเฉยๆ สี่ห้าร้อยก็เอา แล้วเจอกันอีกทีตอนเย็นๆครับผมเดี๋ยวถ่ายต่อเนาะตอนนี้ร้อนมากครับไม่รู้จะทำอะไรก็จะไปนั่งพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งนะบ่ายสามครึ่งก็น่าจะตอนนี้บ่ายสามแล้วอีกสิบกว่านาทียี่สิบนาทีก็จะได้ไป นัดแล้วครับ ไปซื้อข้าวเนาะ ครับหลังกลับจาก กลับจากตลาดเนาะก็ แดดร่มลมตกแล้วครับก็มารดน้ำต้นไม้กันเนาะต้นรดน้ำผักกัน ก็โตแล้วครับผม อย่างกะเพราก็ออกดอกแล้วโหระพาก็ แต่แมงลักครับ งามมากเลยออกดอกหมดแล้วมีใครกิน มะเขือก็กำลังโตครับกำลังจะเป็นดอก ร้อนมากเมื่อวานมาก็จัดการถอนไป ถอนหญ้าออกไปหน่อยนึงได้ครึ่งนึงครับเมื่อเช้าครึ่งนึงมาเย็นนี้ว่าจะถอนอีก เหลืออยู่แถบแถบโน้นเนาะ ถอนหญ้าออกให้มันหน่อยครับ ผักปลอดสารครับผม ไม่ได้ฉีดยงฉีดยาไม่ได้อะไรเลย ให้ขึ้นตามธรรมชาติครับ แมงลักนี่งามมาก ใครสนใจมาจากได้มาเอานะครับผม ให้ฟรี กินไม่ทันครับงามเกิน ก็ปล่อยให้เม็ดมันร่วงลงตรงนี้เนาะแล้วแมงลักร่วงตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ครับเดี๋ยว ต้นมันแก่จัดเดี๋ยวก็ถอน เดี๋ยวเผื่อเอ่อ ดอกมันแก่จัดเดี๋ยวก็ตัดไว้ตัดเก็บไว้ครับเผื่อปีหน้าหลังน้ำท่วมหรือ ยังไงถ้าต้นมัน เหี่ยวมันแห้งตายตามเวลามาแล้วก็จะโรยเม็ดใหม่ครับผม นี่ก็โรยเอาครับไม่ได้ปลูกโรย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 มาแล้วก็เกิดเองครับ แต่เสียดายกะเพราครับผมกะเพราป่าเนาะกะเพราแดง หอมมาก มันมีไม่เยอะครับปีนี้ มีไม่เยอะ ข่าก็เกิดงามแล้วตะไคร้ โอเคเลยครับ โอ้ขนาดเย็นมาแล้วในห้าโมงกว่ายังร้อนครับร้อนจี๊ดเลย จับไก่ขังครับเมื่อคืนอีกแม่หนึ่งออกไปได้แม่เหลือง เหลือลูกหกตัวครับแม่เหลืองหายไปสองแม่ดำยังเหลือครบอยู่ วันนี้ก็ไปซื้อข้าวซื้ออาหารเม็ดมาให้ ร้อน ไปตลาดก็ไม่ได้อะไรมากครับพอดีผ่านหมูกระทะก็เลยซื้อหมูกระทะมา กินกับลูกหน่อย แล้วก็ซื้อพวก ไก่ซื้อไก่ซื้อ ผักซื้ออะไรมาตุนไว้ครับผมเดี๋ยววันนี้วันพฤหัสเดี๋ยววันเสาร์ก็มีนัดอีกวันเสาร์วัน วันเสาร์ก็มีนัดอีกครับเดี๋ยวเผื่อไปอีกเนาะก็ไม่ได้ซื้อมาเยอะครับ เดี๋ยวกินไม่ทันครับพวกผักนี่ก็ซื้อมาอย่างละนิดละหน่อยครับอย่างละกำ กินไม่ทันแล้วมัน มันเหี่ยวมันเสียครับถึงจะเย็นจริงๆก็เสียก็เหี่ยวเหมือนกัน ก็จะ นี่ครับเนาะ ให้ดูไปแค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวรดน้ำต้นไม้เสร็จเดี๋ยวว่าจะทำอะไรก็ดูกันอีกทีหนึ่งครับผม ครับตอนนี้ก็ เย็นลงมาหน่อยเนาะ ห้าโมงกว่าจะหกโมงอีกแล้วครับแต่มันยังอยู่ไก่ก็ให้อาหารเรียบร้อยแล้วครับ ก็ร้องครับขังแต่ลูกมันออกได้เนาะ สุ่มมันขาดครับเดี๋ยวก็มุดเข้าไม่เข้าก็เดี๋ยวกลางคืนก็จับเอาวันนี้ ไปซื้อข้าวไก่เลยซื้อเบ็ดมาว่าจะปักเบ็ดครับ เห็นปลาช่อนปลาอะไรอยู่ ปักเบ็ดลองดูสักหน่อยซื้อมาสิบหลังครับหลังละห้าบาทสิบห้าสิบบาท ก็ นี่ครับ ชีวิตอยู่บ้านบ้านอยู่บ้านครับผมถ้าไม่ได้ทำอะไรก็อยู่อย่างนี้ครับผมสู้ไปทำงานดีกว่าเนาะหางานทำดีกว่า เบื่อแล้วครับอยู่เฉยๆมา ตั้งแต่โควิด ทำงานก็ก็แก๊กๆก็ นี่แหละครับ ชีวิตต้องใช้จ่ายเนาะต้องสร้าง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs> ลิ้นพันกันอีกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็อยากจะขอฝากให้รับชมด้วยครับก็ อะไรนะ โอ้นกบินมา นี่ล่ะ นี่เยอะเลยครับ นกกาน้ำครับ ไปแล้วเนาะ ก็จะฝากไว้แค่นี้ครับผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะคลิปนี้ก็แค่อยู่บ้านวันแรกก็ดูเพลินๆกันครับ ก็จะประมาณนี้ครับก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับผมได้ได้ดู อี พี ต่อไป อี พี ต่อไปก็จะไปทำงานทำไฟดึงไปให้บ้านน้องอีกนะครับผมไปทำสายเมน เราจะถ่ายทำให้ดูครับผม ก็ ขอตัวลาไปก่อนครับผมสำหรับ อี พี นี้เนาะ สวัสดีครับ